ไก่บ่เป็นบุญคุณครูบาอาจารย์เนาะแม่เนาะฝากใส่กระตาหมากกระตาผู้คุณพ่อคุณแม่ค่ะด้านหน้าเวทีเป็นลำก่อนประยุกต์ค่ะไหวอ่อยอคู่ฝากตอนผู้บ่าวผู้สาวด้านหน้าเวทีช่วงแรกๆฟังหลองฟังลำน้ำกันสะก่อนเนาะแม่เนาะค่ะดึกๆมาจังสิ่งจังยาวขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะขอบคุณพี่สาวคนสวย ผลงานเพลงเก่าผลงานเพลงเดิมมาสันเดี๋ยวจะให้แน่นอนนะคะรอสักครู่ช่วงแรกแค่มานค่ะฟังลองฟังลำน้ำกันสักก่อนค่ะฝากตอนคุณพ่อคุณแม่เอ่ยอายสยิ่งด้านหน้าเวทีสุขุสุขุนค่ะ ทีมงานเจ้าภาพเบาหรือยังคะวันนี้ <laughs> ยังเลยก็ใหญ่ ทักทายพี่น้องค่ะผู้เดินทางมาหอดมาถึงค่ะจับจองที่นั่งขยับเข้ามาด้านหน้าเวทีได้นะคะวันนี้ค่ะวันซืนนำกันกับทางด้านทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเนาะ โอละนอ แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพระพุทธอายุหลังพุทธังอายุนาผู้ขายุกลาง คุณพระบังอายุเก้าคุณพระเจ้าอายุหัว ฝูงวนังอายุพ่อ ทั้งคุณแม่คุณพ่อบิดาและมารดอน นั่งขออยากขอวอนคุณครูผู้สอนสั่งคอยไหลลังเหียกจุ่มซุมมาคุณเจ้าปูเจ้าตาเมฆลาแกนไทยทั้งอ่อน้อยอ่อใหญ่อ่อจุ่มและซุ่มหลวง ทั้งอ่อควงและอ่อเต้า30พญาอ่อคอยมาซอยจ้า สาธุเด้อให้มาเป็นคาถา ว่ามาลาพังว่ามาสเนหัง สาธุเด้อให้มาปกมาบังให้มากังมาลำยำลำรอง โอ้ย ละนอ ม่อมคุณ เอ๋ย ฝากตอนผู้บ่าวผู้สาวค่ะคุณพ่อคุณแม่แก่อายสยิ่งขึ้นหานสูงลงหานต่ำค่ะความบ่ได้ไกลบ่เป็นบุญคุณครูบาอาจารย์คุณแม่โสภาพิมพ์ศรีผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาลองวิชาลำค่ะให้ลูกสลาได้มาเป็นหมอลองหมอลำในคำขึ้นเมื่อนี้ขอยกเสเก่าเข้าส่งเอาฝากใส่กระตามากระตาผู้คุณพ่อคุณแม่ด้านหน้าเวทีสุขุสุคนค่ะ ฟังลำน้ำกันสะก่อนป้อนเสลำก่อนประยุกต์น้ำกันสะก่อนเนาะแม่เนาะสาวสะน้อยคนพยานผัววันนี้ เฮ้ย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  ละแม่นว่าโนนายแม่นว่าโนนายสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว มือไหวถวายคุณอปองมือทั้งสองขาสิยกใส่เก้าใส่เก้าถวายขึ้นใส่เสียนสาธุเด้อทั้งคุณเทียนคุณซองคุณซองสวยพันขันใส่ทั้งอาบุรองดอกไม้ที่มาตุ่งแต่งไทยกำไปสายคุณแหนงธรรมโมคอยมาสู่สักสู่ตอนลำก่อนโยหรือย้อนทวนก็ได้มาเรียนวันไหนเรียนแจบแจ้งให้จำไว้อย่าหลงเสียงของนางขอให้ดังโป่งโป่งโป่งคือดังเสียปืนละเมิดขึ้นกับแค่ในเรียนไหลไวเหลียวยาได้มีบทของโอ้ยข้ามาก่อนห้องแอวห้องแอลเบิร์ดสุแนวสุทางสุทางขาดางอ่อทองจำทุกที่ตามคุณพ่อบิดาคุณครูบาคำสอนแต่งก่อนความรู้ให้นำมาสู้นำอยู่โพดแปะแก่ซอยแก่ซอยทั้งโมอ้อยน้อยน้อยให้ดำกลุ่มอย่าไล่ตกนั่นเด้อตกปะหนูบ่ได้ บ่ได้ผ่าทาลีลาไก่หูจากคำก่อนที่บอลเลี้ยนมาแล้วหลายในคำโอ้ยน้ำมาสู้อยู่ยืนละเมิดขึ้นเมื่อนี้ให้ดีล้นกว่าเขาตุดแกนเงาราตนะท่าสามคือบุตรโทธรรมโมโมสั่งผู้เจ้าขอให้บรรลุเขาให้นำมาสู้อยู่สู้อยู่ส่งยาได้ลงมาเตยบัดเตยก็เลยเขาเล่าก่อนบัดเขาย้อนทำบทในธรรมบัดเขาย้อนทำบทในธรรมขอให้จำสัจจะผู้ว่าไปนำใดเสียงนั้นเด้อขอให้ไว้คือมาลาซาโตสร้างเสียงให้ดังออกกลุ่มให้เป็นปุ่มทั่วพามทั่วพามให้เป็นปุ่มทั่วพาม ขอบคุณสาวสวยทีมงานคนบยานผัวขอบคุณรางวัลน้ำใจจากป้าป๋าสุหล่อด้านหน้าเวทีด้วยนะคะก่อนอื่นค่ะมือ10 นิ้วขอลูกสลาโอกาสนี้ค่ะกลับนมัสการพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่อยู่ในวัดว่าอารามบ้านของเฮาไหว้เจ้าที่เจ้าทานค่ะเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าปู่เจ้าตาพระแม่ธรณีที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ให้วิชาความรู้ค่ะบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดมาจะต้องระลึกนึกถึงไว้เพื่อเป็นการบ่ประมาทญาติคุณเนาะแม่เนาะเพิ่นจะกล่าวไว้ว่าศิษย์จะดีต้องมีครูมาชูเชิดครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพนำนบไหว้ครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไปเป็นหลักชัยชั่วชีวิตศิษย์กับครู บันนี้บันไดขั้นที่สองค่ะต่อรองกันลงมาขอกราบแทบตาหักลงแทบเท่าไปยังทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสถาทีมงานคุณพ่อเจ้าภาพทีมงานคุณแม่เจ้าภาพพร้อมด้วยญาติพี่น้องค่ะลูกหลานทางด้านทีมงานเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่ค่ะเอ่ยอายซิงผู้มานั่งฟังลองฟังลำสุขุสุขนมาดีลำดีกันว่าลูกกูหลานกูคือเก่าค่ะลำบดีกันว่าลูกกูหลานกูคือเก่าค่ะฝากเป็นลูกในบ้านความหวานในกระถางกระพีกับน้องรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณผู้บ่าวผู้สาวด้านหน้าเวทีขอบคุณผู้โยย้อนฟอนซอยสาวหมอลำเด้อ ยังไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว โสดอีหลีบ่ใหญ่ <laughs> บ่มีผัว ปาดงามปานนี่เป็นคนโสดอยู่บ่เนี่ย
ถ้าเบิ้งโลดถ้าเบิ้งโลด
จ้า
ถ้าเบิ้งโลดจุ่มนี่ปังขวาเมื่อนี่เตือนสอมาเสียงเบิด ห้องกับหมอลำหลาย
ห่องกับหมอลำหลาย <laughs> สุดยอดทีมงานเจ้าภาพวันนี้น่ารักมากเลยพี่น้องบ้านเฮาบริมวลสื่อน้ำกันเอาเดินก่อนประยุกต์ฟังลองฟังลำน้ำกันสะก่อนช่องแรกแหกมันเอาใจรุ่นสวสะก่อน สวที่บ่แม่นทรงวัด อายอายคนกะเป็นตาเบิงตาเบิงตาลูกตาคำเบาทั้งลำดอกเสียงไหลเสียงเลียนเบาทั้งลำดอกเสียงไหลเสียงเลียนพ่อพระเจ้าหัวเอียนนี่มาป่อนลงตุ่มไปยืนไตลมแหงหอมมีนีไตลมแหงหอมหินหินมีสู่กินหอมหอมข้าวข้าวกะได้ว่ากินอาผู้สามีแห้งเอาดีเบากับพี่ดอกจะคำสองคำเบากับพี่ดอกจะคำสองคำหนูสลัมเจ้าสิเมื่อน้ำหมอเมื่อหาพ่อหาแม่ของหนูเลยสิท่าแต่สู้ขาแนวเดียวพอแต่งแก้มแป้งแสงแก้มเจ้าแป้งแสงอ้าวแป้งแสงแก้มเจ้าแป้งแสงเจ้าพอแต่งเจ้าสิเอาฉันปีค่อยกะบอแม่นมีสาธารณะเศร้าสาระยาเว้าสายาแบบสิมาลวนลามขบีดของนี่เราเอาความเก่านี่มันเราผิดกันเว้าความเก่านี่มันเราผิดกันโตของฉันมอแม่นขี่กระจอกพอสิมายี่ยอกกันเบาลวงเบาเลยแอสิเมื่อเป็นเคยเบากันสมัยนอพ่อใหญ่เจ้าภาพสถานอมีใหญ่เจ้าภาพสถีเบาอีหลีเป็นทางเป็นทางเมื่อน้ำบ่อเมื่อน้ำข่อยบ่อเมื่อน้ำบ่อเมื่อน้ำข่อยบ่อบ้านบ่ไก่บ่ไก่ไปแม่แวฉันบ้านอยู่นั้นเขตทินน้องขอนขั้นผู้ใดสนใจแวไปเด้อทานกันแล้วนานามีกันไล่แม่แต่ว่ามีผู้จ้างไผและชีวาดีลำเมื่อนี้บ่ได้หวัดโบหารอายอายเรื่องคนงามมีหลายมีหลายฝ่ายเห็นคงในที่หมอลำลำผู้ใดลำเสิงลำเสิงขาสาเพลงแก่ย่อยถอยก็มากิดเกียกเห็นน้ำเบิ่งดีเบิ่งดีอยากเห็นน้ำเบิ่งดี เอาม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 าเฮ้ยมามาหนูจะพาสนุก มามาหนูจะพาสนุก เรื่องทุกข์เธอเป็นธรรมดา เราจนไม่ต้องบ่นทำอาเราจนไม่ต้องบ่นทำอา มีจนเราก็คนเหมือนกันมาเถิดละมาเป็นคู่น้องพี่จะร้องเพลงกล่อมอารมณ์ถ้าใครมอยืนขึ้นก็ไม่พี่ขอใจชมเดียวจะสมใจปองพูดจริงโนไปดิ่งสะกอดโนไม่ให้กอดพูดเล่นเฉยๆพี่จ๋ากับหนูไม่เคยพี่จ๋ากับหนูไม่เคยไปแล้วมันเฉยบางไม่กระตามาเด้อพี่มาแรงมันมาเตะพระเอมาเสือกันแล้วแน่จะบอกกันใจ กันแต่ไปซุ่มเจ้ากันแต่ไปกันแต่ไปซุ่มเจ้ากันแต่ไป ยองผู้สาวด้านหน้าเวทีเบิงสะก่อน ทีมงานคนพยานผัวมาเลย สาวสำน้อยสาวเสื้อลาย อ่อนซ่อนไหล ทีมงานคนโสดฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะด้านหน้าเวทีค่ะลำสู่พีสุนองเขาฟังสะก่อนขึ้นหานสูงลงหานต่ำ เดินก่อนประยุกต์หามองจอดมองลงอีกจะหนึ่งผลงานกลอนพิเศษคุณแม่คนสวย เจอ ลาแม่นมานอนายแม่นมานอนายจักกะเรื่องปางก่อนคุณเทืองนางสีเดืองก่อนถามต่อโคดมเจ้ามาเทเท้าคุณเทืองลงป่าโคเสนาตาบ้านวางเท้าผู้เดียวบาเขียวข้ามตามดงพงเราได้ยินเสียงนกเขามันนอกแต่ดอนเท้ารีบร้อนฝ่าวดูเดือเลาะเลยไปเห็นศาลาอยู่ริมแคบดามในยามนั้นคนถึงที่ไปเห็นสีจำเจ้าสามเงาพอนางนางแอกไข่พอคำสาวนางเข้ากะวังว่าจากกล่าวรำว่าเท่าเจ้านี่เน่าในห้องกระแดนได้โดดเดียวโดดเดียวเดินเพื่อเดียวผักบ้านผักบ้านมาพี่ก็ยังคนท่าตั้งขาตอบด้วยดีมีเสน่หาหักกาจ่าสังสู่ดูละน้องทอป้อมอย่าไม่ซ้ายประสงค์อย่าได้อีนางลาจากมาว่าเท่านั้นนางนั่นเลยขันเจ้าผู้วันในคอสั่งมาจะเบาคุณแท้เจ้าใจนางไหลลาสาวนางแอกไข่ก็จ่าเบาดังกันดังกันก็จ่าเบาดังกันสีหน้านวลแขนสวดทางใหม่บ่ไหล นา เสียงประมือสวดให้เจ้าของนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้วิทย์นีวิสินสิ่งที่สำคัญขอให้ได้ผัวใหม่ <laughs> ขอเสียงคนเสียผัวใหม่นะคะ <laughs> โอ้ยอันจุ่มเจ้าภาพนี่เสียผัวใหม่วะเตีย หากว่าเป็นคนโสดบ่แม่นบ่ <laughs> สาวโสดด้านหน้าเวทีเอ้าค่ะผ่านผลลงไปค่ะช่วงแรกแหกมันค่ะไหวออยอคู่เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เนาะแม่เนาะโอ้ยหมอลำกะกีดินเต็มปากเลยเรียบร้อยแม่ ขอบคุณสาวสวยด้านหน้าเวทีเอ้าเดี๋ยวก่อนสิพาพี่น้องมวลซืนน้ำกันเนาะขออนุญาตใส่นี้พี่สาวคนสวย จัดให้ตามคำสั่งจองหนึ่งผลงานเพลงผลงานเพลงจือบอพิเศษพี่สาวหนึ่งผลงานเพลงช้าๆในรอบนี้ขอบคุณที่ยังจำกันได้เด้อใหญ่เด้อ <laughs> ขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีค่ะมวลซืนน้ำกันในรอบนี้ ขึ้นแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาวันมา บ่ดุนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเงือ ทุใจ เป็นจังไดละที่นี่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องให้ น้ำตาไหลผู้ปานฟ้า หัวพี่สาวว่าไงคะ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกระดันสิบือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จ้า <laughs> แป้งอย่างน้องบัดนี้ลูกพึกบ่ได้ยิน จ้า จ้า <laughs> ขอบคุณนะคะโอเคค่ะ หัวไผ่พร้อม สุดยอด เป็นจังไดละที่นี่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นางห้องให้น้ำตาไหลผู้ปานฟ้า หัวว่าไงจ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานห กเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกระดันสิบือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียวโอ้ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันว่าขาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเอาข้างเดียวมาอยู่ซื่อๆกระดานสิบีเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวทำเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ทำเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณสาวสวยด้านหน้าเวทีขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะขอบคุณผลงานเพลงที่สั่งจองขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ทุกผลงานเพลงแน่นอนค่ะวันนี้ ผ่านพ้นลงไปค่ะพิเศษพิเศษพี่สาวคนสวยพาดมาหวยคาดูลายจนเอื่อยจำได้บัดนี้ <laughs> เมื่อบางเดือนมีหน้า10
เออ
คิวงานนะคะตำบลหวยคาของ <laughs> แม่นค่ะ
เห็ดพลอยข้านี่บอก อ๋อตอนซ่อนนะพอโลเนาะ
ขอบคุณพี่น้องค่ะตำบลหวยคาเนาะขอบคุณความหักความแห้งจากพี่จากน้องค่ะวังหันกับพอกันทั้งวันที่13 เมษาค่ะพอกันอยู่ค่ะทั้งด่านน้องมิกเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะที่นำมาหาคือเก่ามื้อนี้ขอบคุณพี่สาวคนสวยมื้อนี้อยากฟังเพลงหยังขอมาค่ะเพลงใดลองใดจัดให้แน่นอนแต่ว่าเพลงใดลองบ่ได้ขออนุญาตเอาเป็นผลงานเพลงอื่นแทนเนาะ
สาวเล่
สาวแหล่สาวแหล่ไอ้วุฒิชัยลองมวนแห้งแม่เพลงนี้เดี๋ยวให้อาย
เพราะ ยอดพิษตู้บริฟังด้วยคุณแม่คนสวย
<laughs>
ได้ฟังอยู่กับเดจันแห่งในรอบนี้นะครับขอบพระคุณหลายๆครับเสียงปรบมือสดๆสาวหมอลำครับ
จ้า
ได้ครับเพลงนี้แฟนประวาบอกหนึ่งผลงานเพลงเนาะมอบให้แก่ผู้ใหญ่บ้านโมสามเอาจังสี่ซะได้ครับขออนุญาตภาพพี่น้องมวลสกอนเนาะได้ครับสำหรับผลงานเพลงซาเดี๋ยวจัดให้ในรอบที่วุฒิชัยลงได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับได้แน่นอนผลงานเพลงแฟนบวาบอเดี๋ยวพิเศษให้ทีมงานท่านพยาบาลโมสามนะครับหนึ่งผลงานก่อนลองก่อนล่ำภาพพี่น้องเตยพี่น้องยาวเริ่มต้นด้วยผลงานกลอนลำรอเมียพี่เพลอพิเศษนาเวทีบอสสุขุสุขคนครับ ได้ครับรอบนี้จัดให้ครับผมอุ้ยอ่อนซ่อนเนาะกางเกงตัวนี้จะใส่คือเด้ออย่าถิ่มเด้อ คนอีหยังอีเบื้องไก่ก็แหงงามเนาะ ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจ คนมีผัว บ่มีผัวบ่ ให้เห็นใจ คนโสดแน่เด้อ คนโสดขอเสีย ผู้จอบลอยสิลงบาน รอบ่นานดอกเด้อน้องเมียเพื่อเจอกันไหม นางเอ๋ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้แก่ดองเป็นเมียอายแม่นดังกันเดนาง เดนาง น้อง เอาเตอ พิเศษสายเตยสายจวดนาเวทีครับในรอบนี้ พิเศษดันนาเวทีเบอร์สุกูสุขคนครับ เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามใบเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าพี่อย่างใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปางเคยปล่อยหัวใจคอยเคยลาพี่บางมาทางนอกยังหอไปและเจ้าหูกันแค่ส่งคนหักกันมาดดุดบ่อยมีรอยราวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ามีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจซบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก เลิกเซิงด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพอละเพอไปในเราบางขึ้นเพอละเพอไปในเราละเมอเสียเจ้าเจ็บมาได้ให้มาทำบ่อาจทำใจพี่เศร้าคิดหัวเฮาแต่ผิดห่วงก็ดึงบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดน้อมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เป็นพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าเธอมาทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไดชั่วเป็นไม่อายเป็นจังไดชั่วเป็นไม่อายมาหมายวางปัดไปโอ้จังเด้อผู้น้อยเห็นใจอ่านในนอบุญก็รอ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 พี่ก็รอทอจอบไว้ลงมา คิดถึงตาบาน ถูกแรงเศร้า ไอจนทนได้บอที่รักมักสาวครู มักสาวใส่ยีนสามผลงานก่อนลำพิเศษนาเวทีเบอร์สกูสุคนครับ ขออนุญาตหาคนโสดปักตะไคร่ด่วนครับผม ทีละเสือสีดำเวลาปักตะไคร่ด่วนนะครับผลย่อย เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ลงก่อนนะครับกลางเต็นท์สก่อนจะวางจากข้าวเดี๋ยวเอาบัวท่านนะครับเม็ดใหญ่นะครับ ก่อนบางใหญ่ได้ในรอบนี้ นะครับกลัวฝนตกนะครับเดี๋ยวระบบไฟเฮ้านะครับมีปัญหานะครับขออนุญาตให้พี่น้องนั่งพักซ้อมมีแห้งสว่างจากข้าวนะครับจองมนต์ซื้อเสือก่อนต่อดูสถานการณ์ฝนก่อนนะครับนี่ล่ะคือเห็นว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ สีสันดนาเวทีขั้นฝนบ่ตกกับบ่มวน แต่ว่าบ่ตกดอกไม่แรงหลายครับ <laughs> หน่อยซื่อๆนะครับเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์จักบางจากข้าวนะครับพี่น้องกินเหล้ากินเบียร์จักบางจากข้าวครับ